สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีก คอนซาโดเล่ซัปเปาโลครับ เอาชนะด้านโชนันเบเมเล่ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ชิมิสุเอสพลัสเสมอกับซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาไป สองประตูต่อสอง เกียวโตเซงก้าครับพ่ายกับทางด้านอาวิป้าฟุกุโอกะไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งคาชิวะเรโซพ่ายกับทางด้านซากันโตสุไป หนึ่งประตูต่อสี่ เซโซโอซาก้าครับพ่ายกับทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไป ศูนย์ประตูต่อสาม และ เอฟ ซี โตเกียวครับเอาชนะทางด้านกัมบะโอซาก้าไป สองประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นคาชิมะแอตเลอร์ครับ เจ็ดนัดมียี่เอ่อขอประทานอภัยครับ สิบ นัดมี ยี่สิบสอง แต้ม เอฟ ซี โตเกียวอันดับที่สี่ครับ สิบ นัดมี สิบแปด แต้ม คาชิวะเรโซอันดับที่ห้าครับ สิบ นัด สิบหก แต้ม ซากันโตสุอันดับที่หกครับ สิบ นัด สิบห้า แต้ม เกียวโตเซงก้านะครับ อันดับที่เจ็ดครับ สิบ นัด สิบห้า แต้ม ซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาครับ อันดับที่แปดครับ สิบ นัด สิบสี่ แต้ม ทางด้านทางด้านเซเรโซโอซาก้านะครับก็อยู่อันดับที่เก้าครับ สิบ นัด สิบสาม แต้ม ซัปเปาโลนะครับ อันดับที่สิบครับ สิบ นัด สิบสาม แต้ม อาวิปาฟุกุโอกะนะครับ อยู่อันดับสิบเอ็ดครับ สิบ นัด สิบเอ็ด แต้ม ทางด้านอุระเรดไดมอนด์ครับ อันดับสิบสามครับ สิบ นัดมี สิบ แต้ม กัมบะโอซาก้าอันดับสิบสี่ครับ สิบ นัดมี สิบ แต้ม ทางด้านชิมิสุเอสพัทครับ อันดับสิบหกครับ สิบ นัดมี เก้า แต้ม และทางด้านโชนันเบเมเน่ครับ อันดับสิบเจ็ดครับ สิบ นัดมี หก แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ เซบีย่าเสมอกับทางด้านคาดิสนะครับ ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ เซบีย่าอยู่อันดับสองครับ สามสิบสี่ นัด หกสิบสี่ แต้ม ส่วนทางด้านคาดิสครับ อยู่อันดับสิบเจ็ดครับ สามสิบสี่ นัด มี สามสิบสอง แต้ม มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินครับ เสมอกับทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ยูเนียนเบอร์ลินอยู่อันดับที่หกครับ สามสิบสอง นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม ส่วนทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สอยู่อันดับสิบแปดครับ สามสิบสอง นัด มี สิบแปด แต้ม มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ สตาร์บูครับ เสมอกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไป สาม ประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงครับ สามสิบห้า นัดมี เจ็ดสิบเก้า แต้มครับ ส่วนทางด้านสตาร์บุกอันดับที่ห้าครับ สามสิบห้า นัด ห้าสิบเจ็ด แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมันครับ แวเดอร์เบรเมนครับพ่ายกับทางด้านโฮเทนคิวไป สอง ประตูต่อสาม ไฮเดนไฮม์พ่ายกับทางด้านดุยเซดอฟไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ซังเปาลีเสมอเนิร์นแบกไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ฮันโนเวอร์นะครับ เอาชนะทางด้านคาสคูไป สอง ประตูต่อศูนย์ และทางด้านของซานเฮาเซนครับพ่ายกับทางด้านชาลเก้ศูนย์สี่ไป หนึ่ง ประตูต่อส มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันบ้างนะครับ คิว พี อาร์ ครับพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับหกนะครับ สี่สิบห้า นัดมี เจ็ดสิบสอง แต้ม ส่วนทางด้าน คิว พี อาร์ อันดับสิบเอ็ดครับ สี่สิบห้า นัดมี หกสิบสาม แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์นะครับ อูทักนะครับ เอาชนะด้านไนมาเกนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์นะครับ เดนฮาร์กครับ เอาชนะด้านอมาเลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ยองอักมาพ่ายกับทางด้านเฮลมอสสปอร์ตไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เดนบอสเอาชนะทางด้านโรด้าเจซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดอทเดสเอาชนะด้านโวเลนดัมไปสามประตูต่อสอง เอฟ ซี ไอโอเฟนเอาชนะด้านเอมเมนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เดอะกราฟสครับนะครับเสมอกับทางด้านยอง พี เอส วี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ็ม วี วี มาดริดครับเอาชนะด้านยองอาแจกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ็น เอ ซี เบด้านะครับ เอาชนะทางด้านของท็อปออสนะครับไปสามประตูต่อศูนย์ เทสตานะครับพ่ายกับทางด้านยองอูทักไปหนึ่งประตูต่อสามและ วี วี เวลโลครับเสมอกับเอ็กเชเชอร์ไปสองประตูต่อสอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนนะครับที่เพิ่งจบหมาดๆนะครับลาปามัสครับเอาชนะด้านมาลาก้าไปสองประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ